เที่ยวเมืองไทย ใส่ใจวัฒนธรรม ภาคเหนือ เรียบร้อยพูดภาษาคำเมือง สวัสดีเจ้า ประเพณีที่สำคัญ ประเพณีปล่อยโคมลอยยี่เป็ง การปล่อยโคมลอยเป็นการปล่อยเคราะห์กรรมสิ่งที่ไม่ดีงามให้ลอยออกไปจากชีวิต และปล่อยให้ลอยขึ้นไปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ จังหวัดน่าน ประเพณีแข่งเรือยาว ภาคอีสานเด้อ จังหวัดหนองคาย ประเพณีบั้งไฟพญานาค จังหวัดอุบลราชธานี ประเพณีแห่เทียนพรรษา ภาคใต้ การแข่งขันว่าวประเพณี จังหวัดสตูล ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ภาคกลาง ประเพณีลอยกระทง คงคุณค่าความเป็นไทย ร่วมมือร่วมใจอนุรักษ์วัฒนธรรม จัดทำโดย นาย Natcha Yamkasamkul และนายทศพล อาจอนงค์